โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาชะครามนะครับ ผักท้องถิ่นของเราจะเอามาทำเป็นเมนูอาหารนะครับ เดี๋ยวอยากรู้นะว่าเป็นเมนูอะไรบ้างตามมากันดูครับ เมนูแรกนะครับ เป็นเมนูยำชะครามพริกสดนะครับ จริงๆเมนูยำชะครามมีทั้งพริกสดและพริกเผานะครับ ดั้งเดิมเนี่ยจริงๆพริกเผาอ่ะ คนสมัยก่อนทานกินกันประจำนะครับ แต่ว่าเราอยากจะเสนอเป็นเมนูพริกสดนะครับ เพื่อความแซ่บนะครับ แล้วก็ความกลมกล่อมของรสชาติทั้งน้ำยำแล้วก็ผักชะครามนะครับ มีน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ ไปนี่ครับพระเอกของเรานะครับ เราเก็บมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มาลวกนะครับ ลวกแล้วน็อกน้ำเย็นเพื่อให้ความเขียวของตัวผักชะครามนี้ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็รสชาตินะครับ ในเนื้อผักชะครามจะมีความเค็มนะครับ เนื่องจากว่าผักชะครามเป็นพืชป่าชายเลนนะครับ อยู่ใกล้ริมทะเลใกล้ชายฝั่ง ก็จะมีความเค็มแล้วก็ แปลงเป็นเกลือ ในนี้เนี่ยมันจะมีความเค็มที่มีเกลือมีไอโอดีนนะครับ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในตัวเนื้อผักนะครับ เมนูนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวออกมา ครับ เรียบร้อยครับเมนูยำผักชะครามนะครับพริกสดนะครับสีสันน่ากินมาก โอเคครับเดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูน้ำพริกกะปิผักชะครามนะครับ เนื้อปลาทอดนะครับ เดี๋ยวจะมาเตรียมทำให้ดูนะครับ